ของคำว่าแม่น่ะครับ แม่เป็นผู้ให้กำเนิดเรา ส่งเสียเลี้ยงดูเราตั้งแต่เล็กจนโต
แม่ผู้มีพระคุณผู้ให้กำเนิดของเราตั้งแต่เล็กจนโต แม่ผู้ที่ป้อนนมป้อนข้าวสอนเราเดิน แต่แม่เป็นคนที่บ่นเยอะสุดๆเลยค่ะ
แม่ในความคิดของหนูอะไม่ต้องเป็นคนที่ให้กำเนิดก็ได้ อาจจะเป็นแม่ที่เลี้ยงเรามาแต่เขาไม่ให้กำเนิดเราหรือว่าแม่จริง ๆ ก็ได้ ใครที่เลี้ยงดูเราอุปการะดูเราดูแลเราเหมือนลูก จริง ๆ คนนั้นก็น่าจะใช้คำว่าแม่ได้
เอ่อ ก็น่าจะเป็นตอนประถมครับ ตอนประถมนี่ก็แบบเกเรมากเลย เข้าห้องปกครองแบบรัว ๆ แล้ว แล้วแม่ก็มาโรงเรียน แล้วก็มาคุยกับครูประจำชั้น แล้วก็นั่งร้องไห้กัน ผมก็เล่นบอล ไม่สนอะไรเลย
คือแม่ไม่ฟังเหตุผลเราพูดเลยเวลาเรามีปัญหาเรื่องการเรียนเราจะบอกว่าแม่เราได้เกรดเท่านี้นะแม่ว่าโง่มากเลยอะคือแบบน้อยใจแม่ที่สุดคือตอนนั้นก็เถียงกับแม่เลยเถียงกับแม่มาตลอดเลย
ไปช่วยงานที่โรงเรียนแล้วไม่ได้บอกว่าจะกลับบ้านกี่โมง ตอนนั้นก็กลับประมาณห้าทุ่ม แล้วก็แม่ต้องไปทำธุระที่ต่างจังหวัด แล้วหนูกลับไปช้า แล้วเขาต้องไปส่งหนูไปทัศนศึกษาอีกทีนึงก็เลยไม่ได้ไป
เอ่อ อยากจะขอโทษแม่ครับ โทษในทุก ๆ เรื่องที่ผมผิดเลยครับ ผมจะปรับปรุงตัวให้ดีขึ้นครับ ครับผม
คืออยากขอโทษอยากให้แม่แบบรับฟังเราบ้างขอโทษที่เราพูดรุนแรงบางครั้งแล้วก็ใส่อารมณ์เกินไปเพราะว่าแม่ไม่ฟังเหตุผลเราแม่เอาแต่ด่าของเราอย่างเดียวเราอยากให้แม่ยอมรับแล้วก็ขอขอโทษแม่ที่พูดรุนแรงหรือกระทำอะไรไม่ดีใส่แม่หรือทำให้แม่เสียใจก็ขอโทษกับแม่ด้วยค่ะ
ก็หลาย ๆ อย่างที่หนูทำผิด อาจจะขี้หงุดหงิดใส่นิดนึง โกหกบางครั้ง ก็ขอโทษ หนูก็ขอโทษ อยากจะขอโทษกับแม่ด้วย หลาย ๆ ครั้งที่หนูทำตัวไม่น่ารักใส่ หนูก็ หนูก็ หนูอะเป็นคนแสดงไม่ค่อยเก่ง แต่ก็อยากให้เขารู้ว่าก็รักเหมือนลูกทุก ๆ คนที่รักแม่นั่นแหละ